ป้องกันกำจัดฟิวซาเรียมได้ดีออกมากๆในทุกช่วงไม่ว่าจะระยะใบระยะดอกระยะผลต่างๆ หรือตามใต้ท้องกิ่ง สวัสดีครับผมโค้ชตู่ All About Durian ทุกคนบนโลกต้องได้กินทุเรียนไทยนั้นปัญหาฟิวซาเรียมตามที่พี่กวางได้บอกก็จะมีกลุ่มยาอีกกลุ่มหนึ่งชื่อตัวว่าลากิกหรือตัวโปรปิโคนาโซนตัวนี้อยู่กลุ่ม 3 อยู่กลุ่มไตอะโซนบอกได้เลยว่าป้องกันกำจัดฟิวซาเรียมได้ดีออกมากๆในทุกช่วงไม่ว่าจะระยะใบระยะดอกระยะผลต่างๆหรือตามใต้ท้องกิ่งเพราะนั้นลดปัญหาเรื่องฟิวซาเรียมรวมถึงแอนแทรคโนสราดงราดำราแป้งราสนิมได้กว้างใบตรงใบติดได้หมดเพราะนั้นตัวลากิ๊กเป็นยาที่ดีอีกตัวหนึ่งที่เป็นยาเชื้อราอัตราการใช้อยู่ที่100 ซีซีถึง200 ซีซีต่อน้ำ2ลิตรขึ้นอยู่กับการระบาดให้ใช้ตัวลากิ๊กครับทุกคนบนโลกต้องได้กินทุเรียนไทยถ้าหากปราศจากโรคในแปลงทุเรียนแนะนำให้ใช้ตัวลากิ๊กครับดีมากๆป้องกันกำจัดโรคครับโค้ชตู่แนะนำจ้า